สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ของไรอัลด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หนูนาของแม่จีของแม่จีห้าร้อย
ใครอ่ะ สวัสดีครับโอ้ย จังหวะนี้ไม่ตื่นก็ต้องตื่นนะนะ
ให้แม่ถือกล้องแม่กรี๊ดอย่างเดียวเลย <laughs> ลูกไปไหนก็ไม่รู้ ผอนะคะผอ
ขอบคุณครับ ได้ข่าวเพิ่งลงเครื่องกันมาเลย ใช่
เพิ่งลงเครื่องมาเลยค่ะแล้วก็รีบมาเลยจ้า
ทำไม อ้าวยังไม่ซักเลยทีนี้เพิ่งแกะจากถุงมาเลย ขอบคุณครับ
แม่เข้าเลยแม่เข้าเลย พี่หนูนาค่ะพี่หนูนาขอแม่เข้าหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับกล้องไหนแม่
เข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะ
จ้าสวัสดีข้างหลังด้วยนะครับนะอาจจะไม่ถึงกันนะจ้า จ้าจ้าจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับไหนอยู่ไหน
ผีเสื้อกุหลาบนะคะฝากทุกคนแล้วนะคะฝากหมดแล้วนะแต่ตอนนี้หนูขอไม่พูดชื่อใครแล้วนะแม่เพราะว่าพูดไปแล้วนะคะที่ซื้อที่ซื้อคือให้ไปหมดแล้วนะมอบมอบได้เลยนะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหสวยเด่นเป็นประกายมาแต่ไกลเลย ขอบคุณครับฮะ ถ้าแหวนเงินถอดไม่ออกถอดแหวนทองก็ได้
เพราะว่าน้องร้องไม่กี่เพลงเอง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาพวงไปให้หนูได้เลยเนี่ยเนี่ย พวงพวงล่างเนี่ยพวงล่างเนี่ยพวงละพันเนี่ยแม่แม่แม่
อ่ะ จ๋า อ่ะมามามา
แม่เอาไปคล้องให้หนูเลยไปเลย แม่คล้องไปเลยแล้วก็พวงออนไลน์หนูก็ขึ้นได้เลยเหมือนกัน
ได้ กี่พวงก็ใส่มา กี่พวงล่ะมีกี่พวง ไม่มีสักพวงอะแลกอะไรล่ะ
ใช่ของหนูแหละของหนูหนูซื้อเมื่อกี้หนูซื้อจากเงินเอ่อพี่หนุ่งหนิง พี่หนุ่งหนิงหนูซื้อเป็นพวงให้เรียบร้อยนะคะคุณแม่อรัญญาห้าร้อยนะคะ
อ๋อ แล้วแม่จะไปดูกางเกงในแดนเซอร์ยังไงถามก่อน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ไม่ถ่ายรูปแม่ต้องลงพี่หนูนา
จ้า
ของแม่อรัญญา
ขอบคุณครับแม่เสร็จเรียบร้อย
พี่น้องเอาอะไร เอาอะไรกุหลาบ
ยังอะไรล่ะเขาถ่ายไปสิบสี่รูปแล้ว
อ่ะหมดแล้วเนี่ยเหลือสองดอกนี่แหละ หมดแล้วกุหลาบหมดแล้วนะแม่นะกุหลาบหมดแล้วนะคะ
เขาถ่ายแล้วเรียบร้อยแล้ว ถ่ายแล้วเดี๋ยวเขาปริ้นรูปหน้าแปะหน้าตลาดเลย
มีเปล่ากุหลาบหมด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 
อาทีนึงอ่ะให้ทีนึงอ่ะเลย
หมดแล้วแม่หมดแล้วจ้ะ
นี่อะไรพวงหนึ่งไงอ่ะพวงหนึ่ง
ได้
เอาแหวนทองเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แม่ ไม่ต้องพับแม่ให้แบบนี้เลยแล้วแม่เอามาลัยออนไลน์หนูไปขึ้นให้ที
เอาหมดเลย มีอะไรให้มาเอาหมด คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไปหยิบมาลัยออนไลน์ให้แม่เขาขึ้น
อ๋อแชร์ตายคือเปียไปแล้วโอเค
ขึ้นเลยเหรอขึ้นเลยขึ้นเลยร้องไม่กี่เพลงเอง
หนูไม่ได้เล่นเนาะหนูก็ไม่รู้ ไม่รู้แชร์ตาย
เสียงดังหน่อยนะแม่นะมันวุ่นวายนะคะน้องร้องน้อยนะคะ
ได้ได้ได้ จ้ะมาขึ้นมาไม่ได้คุยอะไรเลยคุยเรื่องกางเกงในแดนเซอร์
มาลัยออนไลน์ขึ้นไปก่อน แม่ไปเลยแม่ไปเลยเขาให้รีบคล้องรีบร้องวันนี้เพราะน้องร้องน้อย
งงมากอ่ะมาต่อเลยจ้ะเพลงมาได้เลย ขอบคุณครับ
ไปเลยค่ะ อันนั้นของเขาวางไว้ ของพี่ของพี่หนุ่งหนิงนะคะให้เป็นมาลัยไปแล้วนะคะ
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ
ให้พ่อให้พ่อให้พ่อ
เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก
มาลัยออนไลน์นะคะ
ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม
ของนี้ไปคล้องคล้องก่อน นั่งก่อนแม่อย่านั่งอยู่นั่นน่ะ
แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแทบไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกทั้งบ้าน ค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยแต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้แต่เย็นนี้สิข้าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหมกลัวเป็นลมมากเลยไม่ รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ
มาลัยออนไลน์นะคะขึ้นไปแล้วนะคะ
อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม
ไปเลยค่ะขึ้นเลยค่ะมาลัยขึ้นเลยค่ะ
ขอบคุณครับแม่โอ้โห ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเก็บซ่อมก่อนจะได้เชื่อได้แต่เย็นนี้สิข้าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อะไรอ่ะ เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม
มีเงินโปรยด้วยมีเงินโปรยด้วยได้ตังค์แล้ว
ขอบคุณครับอ่ะ เงินน่ะมีไหมนี่แบงค์ประเทศไหนเนี่ย รัฐไหน